บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันปลื้มปิติใจแค่ไหนนะครับที่ได้เห็น พระธุดงค์หลายๆรูปนะครับได้มีโอกาสเดินมาโปรดญาติโยมที่นี่น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับการที่ คนไทยทุกคนเนี่ยจะได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามากขึ้นมันเป็นการจรรโลงจิตใจให้น้อมนำนะครับ สิ่งที่ผ่านมานั้นมีผลกระทบต่อพี่น้องชาวไทยค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวเรื่องของอุทกภัยตรงนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เราจะจรรโลงฟื้นฟูจิตใจของคนที่เขาสูญเสียหรือว่าคนที่เขาได้รับผลกระทบเนี่ยกลับมาในเร็ววัน
เส้นทางนี้จะโรยด้วยกลีบกุหลาบ ตลอดเส้นทางกว่า 365 กิโลเมตร ที่พระธุดงค์จำนวนกว่า 1,000 รูปจะเดินผ่าน เพื่อไปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ระหว่างวันที่ 2 มกราคม ถึง 25 มกราคมนี้ มาร่วมกันสร้างบุญอัศจรรย์ สร้างบุญที่จะทำให้เส้นทางชีวิตนี้ ราบรื่น เรียบง่าย ไม่มีอุปสรรค ด้วยการมาโปรยกลีบกุหลาบตลอดเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1234